วัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับน้องแป้งเชียงตุงนะคะ ตอนนี้น้องแป้งอยู่ที่หน้าอำเภอสถานที่ทำเอกสารผ่านแดนนะคะ วันนี้ดีใจมากนะคะ ก็จะได้รับ เขาเรียกว่าลูกทัวร์ใช่ไหม ก็วันนี้จะมารับแล้วก็ขอถ่ายเป็นซีรีส์ให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะ แต่ว่าวันนี้อาจจะมีฝนปรอยๆ แต่ก็ไม่เป็นไร เรามีรถเก๋งมารับถึงที่นี่นะคะ <laughs> แล้วก็ถ้าถ้ามาน้อยเนาะ ถ้ามาเยอะเราก็มีรถตู้นะคะ นี่เลยค่ะก็พี่ไกด์ของเรานะคะ พี่นันคำค่ะ <laughs> รออยู่นะคะ รอคุณป้า อ่ารอบนี้ คุณป้ามาสองท่านนะคะ แล้วก็จองโรงแรมเป็นหนึ่งห้อง แล้วก็เป็นสองเตียงนะคะเออ สวัสดีค่ะ
แป้ง
เอาโทรศัพท์ก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ย
ได้ยินเสียงในโทรศัพท์คุณคุณ
ได้ยินเสียงอ๋อได้ยินเสียงหนูนะคะ
คุณใช่ไหม เจอตัวจริงแล้ว
เจอตัวจริงเลย โอเค
นะบัตรประชาชนเหรอ ทานข้าวยังเนี่ย
ค่ะทานแล้วค่ะคุณป้าได้ทานหรือยังคะ
เหรอ เราก็หิวเหมือนกันเลยเนี่ยเดี๋ยวไปทานกันตรงนี้ก็ได้เนาะ
โชเฟอร์มาถ่ายรูปให้หน่อย
ได้ได้ค่ะเดี๋ยวกินอะไรตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มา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 ยืนเร็ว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 
จะได้จะบอกถึงแล้วนะเนี่ย
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวส่งให้หนูด้วยนะ
เหนื่อยไหมคะนี่ เหนื่อยไหมคะ
ไง
ถ้าเป็นสามหมื่นนี่ก็สองร้อยบาท
สองร้อยบาท
นี่สามหมื่นจานนะคะนี่
เออ
สามหมื่นจ้าใช่ไหม
เอาอันนี้มันหมื่นหนึ่งนะ
ค่ะ
ร้อยร้อยหนึ่งเท่ากับหมื่นห้า
ค่ะ
หมื่นห้าจ้า
ใช่ค่ะใช่ค่ะหมื่นห้า
อืม
คุณป้าตกใจ
ว้าว
คุณป้าตกใจนะคะ ตอนนี้เรากำลังคิดเลขคิดเงินกันอยู่นะคะ
กำลังคิดว่าอันนี้เงินฝั่งนี้กับเงินไทยว้าว
เมื่อกี้เมื่อกี้คุณป้า
เงินไทยนี่มันใหญ่มากเลย
เมื่อกี้คุณป้าให้เขาไปเกือบใบนี้เลยนะคะ ห้าสิบนะ
เนี่ยเนี่ยนะ พอเปิดได้มากกว่าน้องแป้งอีกแล้วเนี่ยวันนี้
เออ เออใช่
อันนี้อ่ะ
ร้อยร้อย
อะไรฮะ
ไม่
นั่นแบงค์อะไรแบงค์
แบงค์หมื่นเหมือนกันค่ะไม่ไม่
แล้วสมมุติว่าป้าเอาร้อยหนึ่ง ร้อยร้อยบาท
ร้อย
ร้อยบาทสามหมื่น
ร้อยบาทไปแลก หมื่นหมื่นหนึ่งก็เท่ากับกี่ล้านนะกี่ล้าน
หมื่นห้า ล้านห้า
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 ล้านห้าโอ้คุณป้ามีหมื่นหนึ่งได้ตั้งล้านห้า
อ๋อ เลยล้านห้า
ถ้ามีสามสิบแปดล้านได้บ้านหลังนั้นเลยนะคะเมื่อกี้
ได้บ้านหลังนั้นแล้ว บ้านหลังโทรไปถามเมื่อกี้เนี่ย
ว้าว
สามสิบแปดล้าน
เงินได้เยอะมากเลยโดดดูสิ
โอ
ว้าว
้นี่เยอะเลยนะนี่จริงๆไม่ใช่อะไรนะคะนี่เงินมันเงินมันต่ำ
โอ้ อ้า
อันนี้ไม่กี่บาทของไทยนะคะ
โอ้ย
นะ
เนี่ย
เออ
อ๋อ
จะเป็นเศรษฐี
ยัง
ฮะ เห็ดผึ้งเหรออะไร
อันเนี้ยอันเนี้ย
อุ้ยทำไมเห็ดมันเป็นอุ้ยอันนี้อันนี้อะไรอะ กระดอ
อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
กระดออันนี้เป็นห้องอย่างเนี้ย
ชะมดเหรอ
ฮะอุ้ย
แม่นแม่น
อเมน
เนอแม่น
อุ้ยหางมัน
เห็ดโคน น้องแป้งเห็ดโคน เห็ดโคน ขายขายยังไง
ใครจื้อน่ะ เออเขาเคินหมดแล้วอ่ะ <laughs> ที่นี่เขาจะดูหมดเลยดูดูเขาอ่อนเขาอ่อนกันตัวเขาอ่ะ <laughs> เขาดูดูดูทุกคนดู คุณป้าอยากกินเห็ดเหรอคะ
เออเดี๋ยวไปให้แม่แกงแน่แน่
อันนี้เป็นห้องเฮดของเนี่ย
เห็ดโคนเห็ดโคน
มัน
ขายไง
อันอันนั่งต่อนี่เหรอ เขาเขาเดี๋ยวเอาเงินพม่าค่ะขายจื้อ หนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นร้อยหนึ่ง แปดสิบ
ห้าเฮง เจ๊เฮง ห้าเฮงเจ๊เฮง ห้าเฮงก็เลยวะห้าเฮงเนาะห้าเฮง เจ๊เฮง อ้าว แล้วมันไล่ที่สุดซ้ำใส่ถุงยังล่ะ <laughs> เออก็เจ๊เฮง
เท่าไหร่เจ็ด
เจ๊เฮงก็ห้าสิบบาท
อ๋ออ่าโอเคโอเคให้ก็เถอะให้ก็เถอะ ห้าสิบบาท จดเอาไว้นะ
ได้ค่ะดูได้
ถ้าลืมแล้วถ้าลืมแล้วป้าได้กำไรนะ มีอีกไหม
กิน
มันจะพอไหมนะเราไปกินกันเนี่ย
อ๋อ แกงใส่ผักอะไรด้วยอย่างเงี้ยเนนข้างหลังมี
เออเออ เนาะ เออใส่ถั่วเน่าเนาะ
เออข้างหลังสวนข้างหลังมีอะไรเลย
ใส่ถั่วเน่าเนาะ
แล้วนี่เห็ดอะไรมันดำๆเนี่ย เห็ดอีกสังเนี่ย
มันบานแล้วสิเนาะ
เอาที่เขาไม่มีเงินอุ้ยหน่อก็มี อันนี้เห็ดอะไรเหลืองๆ
เขาเรียกเห็ดเห็ดผึ้งเหรอ
แต่เขาเขินแล้วนี่ นี่เป็นหน่ออย่างเนี้ย โอ้
หน่อไม้อะไร
เห็ดอะไรหน่อไม้อะไรคะ
อ๋อหน่อไม้ต้ม
หน่อไม้ต้ม กินแตงไม่มีแล้วนู่นลักซ
หน่อไม้ต้ม แลู้วรักชูไหมที่บ้านมีไหม
ไม่ ในตลาดน่าน่าจะมีอยู่ตลาดโอ้ที่นู่นเขาขายอะไรกัน
ไม่มีซื้อไป เหรอ
มีอะไร นี่เราเอาเงินทอนก่อนเดี๋ยวหนู
จะพอไหมเนี่ย พอกินไหม เดี๋ยวไปซื้ออีกเจ้าไป
ตีนีเซเซฮีเนี่ยเราพูดภาษาเพราะว่าเราต้องอ่านเตนีเซโองาโคซือฮี สิเวลา <laughs> ฮอ ก็ ติชีอ้าวไอบีเอาตองเลยนะไม่รู้กันนะแน่โอ้ก็ว่าทำไมไม่เห็นนานแล้วพี่เขาแบบไปมีน้อง ไรไรเรือเนาะ เป็นเรื่องแล้วอ่ะ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ตังค์น้องอันนี้พี่ซู เฮ้ย ไอ้เงินสามเพลงน่าเป็นลูกอ่อนน่ะ จะให้เด็กน้อยไง เอาเอาปันตี้ลูกอ่อนที่ซูน่าเออเออเออแล้วไม่มาถ่ายคลิปเขาประจำไง แล้วก็อุดหนุนเขา เฮ้ยเอาเห็ดอีกเหรอคุณป้า ทำไมมันบานจังเลยอ่ะเนี่ยทำไมดูมันบานเป็นร่มแล้วเนี่ย
โยโยโน
ดูมันบานเป็นร่มแล้วอ่ะ อุ้ยเห็ดอะไรทำไมมันใหญ่ขนาดนี้ ทำไมเห็ดอะไรมันเป็นสีเป็นสีด้วย
เห็ดอะไร
โอ้ที่นี่ก็มีอีกอ่ะ
ไหน
นี่
เห็ดโคนไหม
อันนี้คุณป้าบอกว่าไม่พอเราไปแกงใส่ผักก็พออยู่นะคะ
อันนี้เห็ดลม
อันไหนคะ
เนี่ย
โอ้เขาหลบกันหมดเลยนี่ <laughs> เขาไม่ขายของกันแล้ว
เห็ดลมเห็ดลม
มาขายอะไรสู
ไกเออไกเออ
อายเหรอ
เขาอายหมดแล้ว
อายตะแป้งเหรอ พอไหม
พอแล้วเนาะเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคโอเค
หรือว่าจะเอาทาง ลูกไหน
ไม่ใช่
อันนี้แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ลลูกเล็ก
ไม่ใช่ ไม่ใช่สิอะไรอะ
อะไรอะไรนะมันคล้ายๆลูกท้อ
ท้อ
ชาลี่อ๋อสาลี่
สาลี่ สาลี่
หวานจ้ะ
อุ้ย
พี่ชิมไหมคะ
มันเป็นลูกท้อนี่
มี
ธรรมชาติ
อ๋อเหรอ
ออกเออเออเมืองจีนไม่ใช่
หวานไหมคะ หวานไหม
ลอยเหมย ออกที่ลอยเหมย
อ๋อหมักโบนะป้าท่องอ๋อเป็นเลยย่างเลย
มาหมุนใจเก้เป็นหมาก
น้องแป้งกินได้ไหม
หมากก้อ
กินได้
น้องแป้งชอบไหม
หมากก้อ
ฮะ
ชอบไหมลูก อันนี้ซื้อไปฝาก
ใจอันก็คือว่า
เขาขายยังไง
เออหมากก็กัดน่ะ
หมักกุกกะ อ๋อหมักโกกับ
หมากก็กัด
อ๋อ
อันนี้ไม่ใช่แอปเปิ้ลเหรอทำไมมันนิ่มอ่ะ
ยาเปียค่ะ
อันนี้หมักโมนอันนี้ลูกพีช
ฮะ
อันนี้ลูกพีช
ลูกพีชเหรอ
พี่ไม่เอา
ทำไมมันเปรี้ยว
อันนี้มาเมืองจีน
อันนี้หมักกอกกับ
เหรอ
อันนี้นี่หมากก็กัดนี่ออกที่ไหนล่ะ
อ๋อหมักกอกกับในขาย
อันนี้ถุงเท่าไหร่น้อง
เออ
ซื้อเนี่ย
แป้งเนี่ย
เออในออกที่ไหน ไม่เอาลูกใหญ่ล่ะ
ไหนอ่ะ
ข้างล่างเนี่ย
นี่
ทงก็เหรอ
อ๋
ทงหมื่น
โอ้โหทงห้าเฮงก็เลยโย่
ออันนี้แอปเปิ้ลเหรอ
เออ หมื่นก็แค่ หกสิบบาทเหรอ
เอาอัน
อ๋อ
หมักนี่ก็เยอะๆเนาะ
โอ้น้องแป้งดูเป็น
เออมันไม่ดีแล้วเนี่ยมันเน่าแล้วเดี๋ยวไปซื้อตลาดเชียงตุงแล้ว
ไม่ดีแล้วนะมันเน่าออก เออเน่าดีนะที่ตาเรามองซอกแซก
เอาอันนี้ก็ได้อันนี้สักถุงหนึ่งก็ได้
เออมาเนี่ยนะ เฮ้ยทำไมถุงเดียวลูก เอาไปสี่ถุง
โอ้ติดที่นู่นลูกใหญ่ๆลูกโตๆเอ้ยคล้ายๆกันเอ้ยเหมือนกัน
ไหนอ่ะ แป้งเอาสี่ถุงไปเลยลูกเดี๋ยวไปแจก
เอาถุงเดียวเนาะ
แล้วเอาสี่ถุงถุงเท่าไหร่ห้าสิบบาทเหรอ
อันนี้ก็หมื่นหนึ่ง
โอ้เจ็ดสิบบาทแล้วเนี่ย
หมักเกาะ
เหรอ ลดเสียไปสี่ถุงสี่สี่ถุงสองร้อย
โอ้
ให้เขาลดอีกสิ
เอาสองถุงก็พอแล้วเนาะ
เหรอกลัวไม่อร่อยเหรอ
เออ
เอาค่ะไปไม่หมดนะที่ทำไมงั้นยกกระสอบมาแล้วอ่ะ
ยกกระสอบมาเลยนะคะ
ไม่กระสอบมันมันใหญ่ๆอย่างเงี้ยใหญ่เลย
เออ ไม่งั้นจะย กระสอบมาแล้วเพราะกระสอบหนึ่งมันสิบโลอ่ะ
โอ้ โอ้
น้องแป้งเดี๋ยวเอากุ้งแห้งอ่ะใส่กระปุกเอาไว้
นี่โอ้ อันนี้ขึ้นเครื่องมาเลยใช่ไหมคะ
ขึ้นเครื่องมาเลย
ใช่ ขึ้นเครื่อง
อันนี้คุณป้าขึ้นเครื่องมาเลยนะคะเนี่ย
เขาบอกคน นั่งเครื่องมาพันสอง
อ่า
แต่โหลดของมาเนี่ยพัน
โหลดของมาแค่
พัน
สาม
นี้
สาม
พันสาม
อันไหนแช่ตู้เย็นก่อนคะ
จ๊ะ
อันไหนนะคะ
แช่หมดนี่เลยเลย
อันนี้ อันอันนี้ของแห้งไม่ต้อง
ไม่ไม่ไม่ถั่ว
แต่อันนี้
อันนี้ใส่อันนี้ก็ใช่ใช่ไหมคะ
เอาเอาลงไปแช่แล้วมันจะได้ไม่ไม่ไม่เหนียวมันจะกรอบ
อ๋อ
หากล่องใส่มีกล่องไหมใส่ถั่ว
อันนี้ป้า คั่วมาแล้วนะเนี่ย
อ๋อ
เดี๋ยวเราไปทำผัดไทยเดี๋ยวเราไปจัดของกัน
ใส่ถั่ว
นี่เลยนะคะก็ของ
ฮะ
ของฝากจากคุณป้านะคะ
จาก
ค่ะ
วันนี้เอาจากกรุงเทพเลยนะคะอุ้ย
กรุงเทพค่ะ
ค่ะ
ก็คุณป้ามาถึงที่เชียงตุงแล้วแล้วก็ถึงบ้านแป้งเชียงตุงแล้วนะคะดีใจมากๆเลยนะคะเห็นว่าทางบ้านเป็นห่วงด้วยนะคะเดี๋ยวคลิปนี้จะหลุดไปก็หายห่วงกันได้แล้ว
ค่ะ ค่ะมีของฝาก เป็นห่วง ห่วง
ค่ะ
นะคะ
ทางบ้านไม่ต้องห่วงแล้วนะ
ค่ะ
ค่ะ
ให้อภัยเมื่อไหร่กลับมานั้น
<laughs> อยู่ที่นี่เลยนะคะให้หมดวันไปเลยอย่างเงี้ยเนาะหมดแบบหนึ่งอาทิตย์เราก็ต่ออีกหนึ่งอาทิตย์เราก็
ค่ะใช่ ใช่ ใช่
เหรอ
ต่ออีกค่ะ
ถ้า
เอางั้นเลยเหรอ
ถ้าถ้าที่บ้านให้อภัยเมื่อไหร่ถึงจะกลับ
โอเค <laughs> โอเคเลยโอเคเลย
โอเคโอเคนะคะนะคะก็เดี๋ยว
ค่ะโอเคค่ะ
ต่อจากนี้ก็เดี๋ยวจะพาไปพักที่โรงแรมที่เราได้จองไว้
เดี๋ยวเข้าที่พักก่อนเนาะ
ค่ะแล้วก็เออไปไปดูอะไรที่ในตัวเมืองในยามเย็นกันนะคะก็
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะค่ะ
รอชมได้นะคะ
ไป
ได้ได้ได้
ไปหนองตุงก่อนเนาะ
ไปหนองตุงเอ
หนองตุงที่ที่ที่อยากมาเนี่ย
ไปหนองตุง อ๋อค่ะหนองตุงเป็นอะไรเอกลักษณ์คู่บ้านคู่เมืองเชียงตุงเลยค่ะ
ค่ะ ใช่ ก็จะสวยเหมือนกันน้องแป้งไหมเอ้
สวยค่ะสวยค่ะ
ย
ค่ะโอ้ของ
อันนี้ของหนู
โอ้ยของลุยอีกแล้วนะคะ
อ่า
เออโทษทีโทษที อันนี้ของหนูครบเซ็ต
โอ้โห
ไม่ได้ไม่ได้ต้องสวยไว้ก่อน
ต้องสวยไว้ก่อนใช่ไหมคะ
ใช่
คุณป้าก็ไม่ยอมหนูเหมือนกันในเรื่องความสวยเนี่ย
<laughs> โอ้อันนี้คืออะไรคะเนี่ยหนู
คือไม่ยอมไม่ยอม อันนี้เออเป็น
หนูรู้จักไหมคะเนี่ย
ล้างหน้าอันน้ำนมล้างหน้า
อ๋ออันนี้ล้างหน้า อ๋อล้างหน้านะคะแล้วก็
ค่ะ อันนี้
อ๋อ
ออเรนทัล
ออเรนทัล
อันนี้กันแดดห้าสิบแบบบวกบวก้
โอ อันนี้คืออะไรคะ
เดี๋ยวอันนี้ของกินไว้ก่อน
หนู อันนี้ต้องต้องยอมคุณป้าแล้วค่ะไม่รู้ไงของไม่รู้ค่ะ
เดี๋ยว เออ อันนี้เดี๋ยวจะกะปิมาทาหน้าอีก
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะอันนี้อันนี้ของกินค่ะ
อันนี้ของกินแยกโซนก่อน
อันนี้ของกิน เอาแยกโซนก่อนนะคะ
ไปแล้ว อันอันนี้เสริมสวยมาก่อนหนูมาไว้นี่ก่อน
อันนี้ไว้ฝั่งนี้ก่อนนะคะ
ไม่ไม่ไม่ของของกินเอาออกมาก่อนแล้วก็ของสวยงามไว้ข้างหน้า
อืม
ค่อยมาที่หลัง
ไว้ข้างหน้า
อ่า
โอ้โห
อันนี้อันนี้หนูต้องดูนะป้าตัวตัวเล็กนะลูกอันนี้
ค่ะมันคืออะไรคะ
อันนี้คือคือคือต้องสวย
โอ้ โอ้
ต้องสวย
เยอะขนาดนี้เลยเหรอคะเนี่ย
ไม่สวยไม่ได้
คือปีเนี้ยคือแบบ
เออ
หมดสิ้นปีเนี่ยคือไม่ต้องซื้อไม่ต้องสั่งอะไรแล้ว
ไม่ต้องซื้อเลย
เพราะว่า
อ่ะ
ไม่ต้องสั่ง
ชุดนี้นะคะ
คือใช่ ค่ะ
เด็กชุดนี้สวยเสร็จทุกอย่างเลย
อืม
โอเคทีนี้ก็จะสวยแล้ว
ฮะ
ไม่สวยไม่
ค่ะงั้นขอ
ไม่
ยอม
ถุงด้วยนะคะขอถุงด้วยนะคะเผื่อใส่
มันสวย ไม่สวยอยู่แล้วเพิ่มความสวยอีกไง
เฮ้ย
อ่ะคุณ
คะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ป้านั่งข้างบนข้างบน
เดี๋ยวจะจะดูจะบอกวันนั้นให้น้องแป้งหนูนั่งนั่นแหละลูกหนูนั่งตรงนั้นแหละ
อ๋อจะบอก อ่าอ่าคนละอันจะตรง
เออ ไม่จะบัง
ใช่ไหมอ๋ออันนี้คืออะไรคะเนี่ยแกะแกะเลยใช่ไหมคะ
อันนี้ ได้ได้ อันนี้นะลิปอันนั้นแป้ง
อันนี้แป้งนะคะ
ค่ะอันนั้นแป้ง อันนี้แป้ง
อ๋ออันนี้ก็แป้งนะคะครีมหรือเปล่าคะ
อันนี้ อันนี้เป็น รีวิวอันนี้เติมระหว่างวัน
อ๋ออันนี้ก็ศึกษา
อันนี้สมมติ อ๋อ
เขาก็เลยให้เข้าค่ะ
ค่ะน้องเขาเรียนประประวัติมาประวัติศาสตร์
ตอนนั้น ค่ะอันนี้
อ๋อสวยค่ะอันนี้
อันนี้สวยค่ะ
อันนี้ยังเป็นเดิมเนาะดู
ดูรั้วเขาดิ
รั้วแล้วมันอยู่ข้างบนอีกที
รั้วก็รู้
ดูรั้วดิ
หนึ่ง
ค่ะค่ะ อันนี้สว่างไหมนะน้องสายแดง
บ้าน
สว่างครับ
สว่างไหมลูก
ครับ
บ้านก็ยังเป็นหลังคาดินคออยู่นะคะเอาพา
อ๋อปรับสว่าง
ยัง
อืม
คุณป้าไปชม
ไม่มีการปรับแต่งอะไรเลย
เออยังไม่
แต่มีทาสีมีอะไรอยู่
ยังยังดั้งเดิมหมดเลยนะเนี่ย
ฮะ
ทรงยังเหมือนเดิมค่ะ
ครับ
อืม
นี่ประตูโอ้ยเขาเปิดประตูอยู่เหรอ
โอเคโอเค
อันนี้ไม่ใช่
อ๋อนี่ไม่ใช่
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ละ
อันนี้อยู่
อันนี้จะเป็น
แล้ว
ซ่อมใหม่
สวนละมั้งเป็น
เราก็เจอหนอใหม่แล้วเปิดประตู
อ๋อหอที่ที่ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะนี่เลยค่ะสีขาว
ที่ที่เขามาเปิดเนี่ยอันอันนี้ที่อันเก่าแล้วทุบแล้วสร้างใหม่คืออันนี้
ใช่ค่ะนี่โอ้ยมันเป็นพื้นที่โล่งๆเหรอคะ
อ๋อ เพราะว่าตอนนั้นน่ะเห็นสร้างอยู่เนาะ
ค่ะตอนนั้น
มันสร้างอยู่ตอนนั้นยังไม่เสร็จว่าเสร็จแล้วสวยอ่ะเหมือนรัฐสภาที่กรุงเทพเลยนั่นน่ะเขาทรงนี้เหมือนกันรัฐสภาน่ะ
ค่ะ นี่ที่เมื่อกี้เราเข้าไป
ที่สสเขาอยู่อ่ะ
ค่ะ
อุ้ยน้ำเยอะนะคุณแป้ง
น้ำหนองตุง
ค่ะ
น้ำหนองตุง เย้ วันนี้ก็ดีใจมากๆนะคะ เป็นครั้งแรก ที่แบบว่าเออเราพาทัวร์อย่างเนี้ยแต่ก่อนคือ เอากล้องเอาไปโดนอะไรอ่ะ
ทำ ทำไมมองขนาดนั้น
<laughs> ดูสิไม่เป็นห่วงกล้องด้วยแหละเรื่องเรื่องนะคะ
ไปเลยไปเลยไป
ก็ก็คือเป็นครั้งแรกที่แบบว่าพาทัวร์แบบจริงจังแต่ก่อนนะก็คือแบบว่าเวลานักท่องเที่ยวหรือว่าพี่น้องไทยเนี่ยมาเนี่ยน้องแป้งก็เอ่อแบบมามาด้วยเวลาทัวร์อื่นพามาลงอย่างเนี้ยแล้วเราก็คือแบบเออมามาสวัสดีอย่างเงี้ยมาเจอบังเอิญอย่างเงี้ยแล้วก็เจอแบบทัวร์คนอื่นเยอะมากรอบนี้นะคะเราลงมือแบบจริงจังแล้วนะคะก็รู้สึกว่าดีใจนะคะทัวร์ของเราอ่ะสบายๆนะคะคือถ้าหากว่าจองมาแล้วเนี่ยเราก็จะมีแบบเออเหมือนโปรแกรมส่งให้แล้วเออยังไงยังไงก็มีเป็นกันเองที่สุดนะคะอยากจะแบบว่าเอออยากจะแหวกแนวที่น้องแป้งจัดมาให้อย่างเงี้ยก็คือได้นะคะเพราะว่าเรายินดีนะคะนี่เลยค่ะแล้วก็มาเช็คอินที่หนองตุงกันก่อน
เป็นกันเอง โอเค
มันไม่ใช่แหนใช่ไหมคะ มันเป็นอะไรคะ
แหน
โอ้ยทำไมมันใหญ่
เขาเรียกเป็น อันเนี้ยเขาเรียกเป็นอะไรนะ แหนดอกจอกไหม
ในดอกจอกโอ้ยหนู
เออเขาเรียกแหนดอกจอก
หนูคิดว่ามันเป็นผักอีหนอกอะไรนะใบบัวบวกอะ
เออใช่ใช่
เขียวไปหมดเลยเนาะ
มันเขียวไปหมดเลยค่ะอู้ดูฝั่งนู้นดิ
โอ้
นี่หนูไปรอรับคุณป้าที่แม่สายประมาณสองอาทิตย์นะเนี่ย
เหรอ เหรอ
หนูไม่ได้มาที่นี่เลย <laughs> เต็มบ่อเลยค่ะตอนนี้
เลยมาที่นี่มันเต็มเต็มบ่อเลย แหนดอกจอก
นะคะ มาหนูถ่ายรูปให้ตรงนี้เอาไหมคะ
เอาไปไปลูกไปไปไป
มา มันสวยใช่ไหม ตรงนี้เลยเนาะ
ตรงไหนตรงข้างหน้านี่เนาะ
ตรงข้างหน้านี่เลยใช่ไหมอ่ะมันไป
ขยับมาข้างหน้านิดหน่อยครับ
เรียกตามลำดับไหล ตัวสูงมาอยู่
ตรงกลางดิ
เออไม่ใช่ตรงนี้แหละเรียกตามลำดับไหล
อ่ะ อ่ะอยู่ตรงตรงตรงนี้แหละค่ะ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ต้องถ่ายให้สวยนะคะ
อ่าหน้าตั้งสวยๆหน่อยค่ะ
เออไม่สวยไม่ยอมนะ
ครับ
ทางบ้านไม่ให้อภัยแน่เลย
หนึ่งสองสาม
น้องแป้ง
เออทำไม โอ้กินปลานึ่งมะนาวนะ
อืม ไม่บ้านเขาเพิ่งเบื่อปลามาแบบ
อ๋อ
เหรออันนั้นก็ไม่ไม่เอาเอาอย่าง
ไม่ใช่เราอะ
เอาอะไรดีคะ
แล้วมีปลาอะไรอีก
ไม่โต๊ะโต๊ะโต๊ะมีอะไรนะแห้ง
โอ้เจ๊เฉดเต้าโออ่ะมาลาตะก้อยเนาะ มีโออ่ะมีโอใช่ไหมคะ
ๆจ้ามีโอชามนึงเพราะว่ามาแบ่งกัน
แล้วเอาไหม
เอาแม่มีโอไหมลูก
ไม่เอาครับ
แล้วเอาอะไรอ่ะ
เป็นเส้นอ่ะ
เอาเอามาล่าก็ได้นี่
มาลาตะก้อยมี
น้องแป้ง
เออ
โอตะก้อย
น้องแป้งปลาปลาอะไรนะปลาทอดอะไร
อัน อันนี้ปลาทอดปลาทอดปลาทอดน้ำปลาปลาทอดปลาทอดเฉยๆค่ะ
เหรอ
ค่ะ
อืมน้องสายแดงดูสิลูก
อันอันนี้จะเป็นปลาทอดครับ
ปลาทอดเหรอ
โอเค
<laughs> ขึ้นชื่อว่าปลาเขาก็เบื่อแล้วกินหมดไปหนองนึงแล้วอะ
<laughs>
อันนี้อะไรอ่ะ
ก็เอาอย่างอื่น
มา
ภาษาจีนอ่านไม่ออก
มามา
อ๋ออันนี้จะเป็นขาไก่มาล่า
นี่ไง ขาไก่มาลา กินสกอกเหรอกุนเชียงอยากกินกุนเชียงเนาะ กุนเชียง
จริง
กุนเชียง
ยี่สิบห้าบาทนะเลย
โอ้อันนี้เท่าไหร่ไม่รู้นะ
เอาใส่ในนี้เลย ป้าใส่ในนี้เลยครับ
กินไหม
แป้งอ่ะนี่เห็ดลูก
โอเค
เอาเห็ดด้วยนะคะ
อันนี้อะไรชิ้น
ลูกชิ้นค่ะ
ลูกชิ้นเป็นลูกชิ้นหมูเหรอ
เอาอะไร
ป้าไม่กินลูกชิ้นซะด้วยนะ
ไม่กินลูกชิ้นเลยเนาะ อาหารยัดยัดเป็นเนาะ
ผัก เมื่อแก่แล้ว
เป็นพันจัด
เก๋แล้วใช่ไหมสี่สิบบาทตลกกับคุณป้าเมื่อกี้ไม่ได้อัดเลยตลกกับพนักงานหงนายกตีนายกตีเซ็งอาจีจีเลยนายกตีเซ็งอาจีจีเลยมันชิวล่ะ โหลูโหไว้หรือไม่เลย
เอานี้ไหม
เอานี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอ้ที่吃年买阿皮罗出出带不啦？
เดี๋ยวเขาจัดการให้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
就拿钱我们还那边呢。
อันนี้เขาจะยำ
ใช่แล้วครับ
买阿皮斯路带了走。
รสชาติเป็นยังไงได้ชิมยังคะ
ยังไม่ได้ชิม
ยังไม่ได้ชิมเลย
มันร้อนอยู่
<laughs> เออโอเค